สวัสดีครับ อยู่กับผมนัทนะครับ ก็วันนี้ ก็เดือนกว่าแล้วที่ผมไม่ได้แคสเกมนะครับผมวันนี้ก็จะมาแคสเกมง่ายๆนะครับผมคือเกม slither dot io นะครับผมก็ ก่อนอื่นเราก็ต้องเลือก skin skin ตัวไหนดี สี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  เลือกยากจัง รูปยิ้มรูปเพจสโตแล้วปับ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  ปับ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  นี่ดีกว่าชอบสีเขียว แล้วก็ ใส่ชื่อลงไป มาผมเอาอันนี้เนี่ยแหละ ไหนๆก็เล่นหลายๆตาแล้วก็ เอาสักหน่อย พีอะไรดีออนไลน์ดิ เถอะ เงียบกิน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  ปั๊บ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  อึบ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  อีอีผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับก็อาจจะ ไม่คุ้นชิน ปั๊บ เที่ยวอ้าว จบเลย โฆษณาเยอะ Setting จอยสติ๊ก จอยสติ๊กแล้วก็โอ้หกสิบเก้าเอง โอ้ตาย นี่ต้องจอยสติ๊กนี่ กิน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 อี อีอี อาจจะมีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ ผมอยู่กับที่บ้านนะฮะ อ้าวโดนเฉียว โฆษณาอีกแล้ว ดูเหมือนจะจบไวเนาะ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยหายไปไหนหมดเลย เก็บไปเรื่อยๆ โอ้ หกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่ น้อยจังอ่ะ เหมือนเห็ดเนาะขึ้นตามฤดูกาล เลื้อยเป็นสาวบางโพเลยทีเดียว แต่ละเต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  พัดลมดังจังอะ แก๊ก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 อยู่ในพัดลม เอ้าเอ้าเฮ้ย อะไรอ่ะ เน็ตไม่ค่อยดีแล้วมั้งเนี่ย โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อยากเฉี่ยวคนบ้างอ่ะอยากเฉี่ยวหนอนอ่ะ อู้ หมาข้างบ้านเฮาอีกครับโอ้ปรืดปรืดปรืดอ่ะหมด นี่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  เก็บก่อน เฮ้ยแต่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  เป็นจุดเป็นจุดแดงๆ ไม่เอาสิอย่าอย่า อย่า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  ขดตัวเป็นวงแหวนหน่อย อย่าไปโดนหา อ้าวลิงน้อยมังกี้อย่าอย่า โอ้ โถเอ้ย ไปอีกรอบนึง พอละต้องกลับไปฝึกเล่นใหม่แล้ว เฮ้ย อย่า อย่ามายุ่ง เนี่ยคนกากมันก็ตายบ่อยๆฮะ ผมเนี่ยแหละกาก <laughs> ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นการแคสเกมของผมแคสแล้วลงเลย อย่า อย่า ยุ่งจังอะยุ่งจังอะ ยุ่งจังอะเอาหัวชนประสานท้ายประสานงาโอตาย ไปเลยว่ะฝึกเล่น สวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เล่นกากจริงๆกู